ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงขั้นตอนการขัดทำความสะอาดค่ะ เพื่อให้เกิดความเงางาม โดยจะมีน้ำกรดที่ผ่านการเจือจาง หรือผสมกับน้ำเปล่ามาแล้ว มีน้ำมะขามช่วยทำให้ขาวขึ้น มีน้ำยาล้างจานผสมกับน้ำ เพื่อให้เกิดความเงางามและความวาวค่ะ สุดท้ายก็จะมีน้ำเปล่านะคะ ใช้ทำความสะอาดน้ำยาต่างๆ เพียงเท่านี้เราก็ได้เครื่องเงินที่มีความเงางามแล้วล่ะค่ะ
เป็นไงบ้างคะอาจารย์
อืมตอนนี้เราก็ ล้างน้ำอีกทีหนึ่ง
อันนี้เป็นน้ำเปล่าเหรอคะ
อันนี้จะเป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
แต่เราก็ต้องใช้ตัว ตัวลูกปัดขัดอีกทีหนึ่ง
อืม
ลูกปัดตัวนี้นะครับ
ปั่น
เป็นคือมันจะ คุณสมบัติก็คือ มันจะทำให้เกิดความเงางาม
อืม
วาวขึ้นครับแต่เราแต่เราเราก็ต้องใช้ไอ้พวก
เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เปรียบเทียบด้วยค่ะ
ครับผมครับได้ได้ได้ เอาไว้นี่เนาะ
ค่ะ ใช้อย่างอื่นได้ไหมคะอาจารย์ถึงว่าใช้ลูกปัดแล้ว
เพราะว่าลูกปัดนี่มันจะเป็น มันจะเป็นคล้ายๆอย่างเม็ดหิน
อืม
สมัยก่อนนี่มันจะเป็นเม็ดหินนะแต่เดี๋ยวนี้มันจะเป็น จะเป็นเม็ดพลาสติกที่มันแข็ง
โอ
ครับ
้ ก็ต้องผสมน้ำน้ำยาล้างจานด้วยใช่ไหม
ครับผมครับ แต่ถ้าเราจะใช้เครื่องมันก็ได้ แต่เวลามันมันเกิดอันตรายมันก็มีเยอะเวลาเราจับเราต้องใส่ถุงมือจับขัด บางทีมันพันมันกระเด็นอะไรมันอันตรายแต่นี้เราจะใช้แบบโบราณสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
แต่ความวาวความอะไรของมันนี่มันคงทนกว่า
ความปลอดภัยด้วยนะ
ปลอดภัยด้วยครับ
อืมมีความกำลังเริ่มจะเงา
ไงครับ
อ๋อ เปรียบเทียบกันนะคะเปรียบเทียบ
ครับครับ
มันจะมีความแตกต่างนะคะ อันนี้คือขัดด้วย
ลูกปัด
ลูกปัดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อันนี้แค่ขัดด้วยแปรง
แป้งทองเหลือง
ทองเหลือง
ครับ แต่
จะยังหมองๆอยู่นะคะอาจารย์
ครับ แต่นี่มันต้องต้องขัดนานๆหน่อย
ขัดนานแค่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับถ้ายิ่งนานก็ยิ่งเงาครับ
โอ้
แต่อันนี้แต่ไอตัวนี้ทุกจะจะเงาแต่จะเริ่มเงาเยอะกว่า อันนี้จะเงากว่า
อืม
อืม
จริงด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะอาจารย์ อันนี้ที่ขัดแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ขัด จะมีความเงาต่างกัน อันนี้จะเงากว่าอันนี้นะ
ครับครับ แต่ถ้าเราขัดเนี่ยเราเราต้องขัดไปทางเดียวกันหมดนะ เราจะขัดมั่ว เดี๋ยวไปตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างกลับไปกลับมาอย่างนี้
ทำไมคะอาจารย์
เพราะว่ามันบางที การที่เราไปอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยตลอดอะคือมันจะเป็นความเงาที่มัน ที่ที่ที่มันไปด้วยกัน
อ๋อไปทางเดียวกัน
เออเดี๋ยวเรามาขวางอย่างนี้อีกเดี๋ยวมันก็กลับไปกลับมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับครับ ลูกปัดนี่ยี่สิบปีแล้วนะเนี่ย ที่เก็บไว้
นะคะ ขาดมีอะไรบ้างไหมคะเนี่ย
ขาดครับขาด ขาดแล้วก็ร้อยใหม่ เมื่อก่อนมันยาวนะยาวกว่านี้อีก
ค่ะ
ยาวแต่นี้ถึงนู่น
อืม
คือถ้าเราจะมองชัดๆนะถ้าอย่างตัวที่ตัวตัวแรกนี่เนี่ยมันขัดไปทางนี้นะแล้วเราขวางไปอีกทีหนึ่งเนี่ยคือเรามองจริงๆนะมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเส้นแล้วก็ขวางตัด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 อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ มันมีเส้น
นะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ใกล้เคียงกัน
อันนี้สองอันนี้จะใกล้เคียงกันรอบด้านนี้
ครับ
อันนี้คืออาจารย์ขัดอย่างนี้ใช่ไหมคะขัดขึ้นอย่างนี้อันนี้คือขัด
ครับ ขัดกันอันนี้ขัด ลง
ลายลายขวางมีตามยาว
ครับ
อันนี้ขัด ทั้งสอง
<laughs> ทั้งแนวขึ้นแน่นอน
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการขัด เสร็จแล้วอาจารย์ทำไงต่อคะขัดเสร็จแล้ว
ตอนนี้ขัดได้เสร็จแล้วเราต้องเอาไปตากแดดให้มันแห้งก่อน
นานแค่ไหนคะ
ก็มันแห้งแล้วก็ใช้ได้ละ
อืม
อ่าอ่า
เอาแค่พอแห้งใช่ไหมคะ
ครับแค่พอแห้ง
เดี๋ยวเราจะเอาไปตากกันนะคะ
ค่ะหลังจากที่อาจารย์ได้พาเราไปดูขั้นตอนของการล้างเครื่องเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูเครื่องเงินแบบต่างๆ ที่อาจารย์ได้ทำไว้ตั้งแต่ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นนี้เรียกว่าอะไรคะอาจารย์
ทีนี้เขาเรียกขัน
เป็นขัน
เป็นขันหรือว่าสลุง
สลุงอันนี้เป็นภาษาเหนือหรือเปล่าคะ
สลุง เป็นเป็นอันนี้เป็นภาษาเหนือเขาเรียกสลุงม่าน
อืม
คำว่าม่านนี่ก็คือพม่า ทั้งทรงนะครับทั้งทรงจะเป็นทรงแบบบาทพระ
ค่ะ
แล้วก็ลวดลายทั้งหมดจะมีความนูนแบบของ
อืม
พม่าหรือว่าเมียนมา
ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนน่ะเราได้รับอิทธิพลมาจากพม่า
ค่ะ
การทั้งลวดลายทั้งตีขันทั้งอะไรนี้ได้รับอิทธิพลมาจากพม่าทั้งหมดอันนี้จะเป็นของของแบบของทางพม่านะครับ
ลายนี้ถือว่ายากไหมคะอาจารย์
อันนี้เขาเรียกลายม่านคู่หรือลายพม่าหรือลายเทวดาคู่คือจะมีอยู่สองตัวสององค์ด้วยกัน
อืม
ความยากมันก็อยู่ตรงที่ความนูนของมันการเก็บชิ้นงานของของตัวละครแต่ละแต่แต่ละตัวนี้มันจะมีความยากความมันมีความนูนต่างจากงานพวกนี้
ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ตัวนี้ถ้าทำทุกวันนี้ก็ประมาณสักสามอาทิตย์
อืมแล้วชิ้นอื่นๆล่ะคะอาจารย์
อย่างอย่าง
อย่างเช่นชิ้นนี้
ชิ้นนี้ชิ้นนี้ก็ชิ้นนี้ก็ประมาณประมาณสองอาทิตย์
มีความเงามากเลยค่ะอาจารย์
อันนี้ ครับตอนนี้เขาเรียกขันทรงล้านนาหรือว่าขันเมือง ต้องสังเกตดูนะว่าจะเป็นตรงมาแล้วก็จะมีมนกลมมาอย่างนี้
อืม
อันนี้เป็นทรงของล้านนาของเมืองเรา
ค่ะ
ของของทางเหนือเราครับแล้วก็
อันนี้เป็นลายอะไร
ลายอะไรคะอาจารย์
อันนี้จะเป็นลายเรียกลายชีวิตไทย
ลายชีวิตไทย
ครับก็จะมีบ้านมีมีตักน้ำบ่อน้ำแล้วมีไถนานะครับแล้วก็มีไถนาก็มีควาย
ควายไถนาม
ครับปลูกข้าว ครับ
ีต้นไม้ต้นหญ้า
มีต้นไม้แล้วก็มีล้อเกวียนครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับชีวิตไทยแล้วมีช้างครับแล้วมีการตำข้าวนี่ตำข้าวด้วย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 ตำมองครก
เกวียนด้วยค่ะ ตำข้าว
ครับผมครับ
ใช้ครกแบบโบราณ
โบราณครับใช้เท้าเหยียบ
ผลงานชิ้นนี้ใช้เวลานานแค่ไหนคะอาจารย์
อันนี้ก็ครึ่งเดือนประมาณครึ่งเดือนประมาณสองอาทิตย์นี่แหละประมาณ
อื่นๆล่ะคะอาจารย์
<coughs> ในส่วนตัวนี้เป็นถาดนะครับจะเป็นถาด
เป็นฐาน
ถาดรอง เขาเรียกชุดของมัน ชุดพานกับ ขัน
แต่มันจะมีความอ่อนนะอาจารย์
ถาด แล้วเป็นเงินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
นี่ก็เป็นเงินร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับผม
เงามาก
คือคือลักษณะของลวดลายอันนี้จะเป็นลวดลายอีกแบบหนึ่งนะครับ ลวดลายนี้ผมจะบอกอีกทีหนึ่งคือเป็นลวดลายของ ของหมู่บ้านแม่ย่อย ลายนี้นะครับ
คือยังไงคะอาจารย์
คือบ้านแม่ย่อยนี้จะมีเขาเรียกสกุลช่างบ้านแม่ย่อยคือทำขันเงินแบบเดียวกับ
อืม
กับกับทาง ทางวัวลายเรา
ค่ะ
แปลว่าท่านได้รับอิทธิพลมาจาก ลาว
ค่ะ
จากประเทศลาวอีกทีหนึ่งทั้งลวดลายพวกนี้ทั้งลายดั้งเดิมของเขาก็ได้รับมาจากอิทธิพลจากลาว
อืม ขอดูหน่อยนะคะอาจารย์
ครับผม นี่เขาจะเรียกลายนก
รูปนก
ครับ
นกหันหน้าเข้าหากัน <laughs> แล้วก็จะมีดอกไม้
<laughs> ครับจะมีดอกไม้เข้าไป
ลายที่หยักๆอย่างเงี้ยยากไหมคะอาจารย์
ตัวนี้ก็เป็นการฉลุอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับผม
แรกๆก็จะมากลมๆแบบนี้แล้วเราก็มาฉลุ
จะไม่ครับเรียบๆอย่างนี้ครับครับครับ ฉลุอีกทีหนึ่ง
พูดถึงเรื่องของการฉลุแล้วเห็นว่าอาจารย์มีผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่มีความเก่าแก่และยาวนานมากแต่ว่าไม่ใช่เงินคือชิ้นไหนคะอาจารย์
ทีนี้ครับทีนี้ทีนี้ ทีนี้อันนี้จะเป็นจะเป็นจะเป็นเงินจะเป็นเงินผสม นี่นี่จะเป็นเงินอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เงินตัวนี้นะครับ อันนี้อายุก็เก้าสิบกว่าปีละ
อืม
อายุของพานพานชุดนี้นะครับ เพราะเป็นของญาติทวดเขา
ค่ะเห็นว่าเป็นแบบฉลุใช่ไหมคะ
ท่านท่านทำไว้ ฉลุอันนี้จะเป็นงานฉลุ
งานฉลุกับงานดุลมันแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
คือมันมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเพียงแต่ ช่างเขาจะทำว่าตรงไหนจะฉลุเขาจะต้องวาดแบบเขียนแบบไว้ก่อน
อืม
อย่างตรงนี้จะฉลุเขาก็ ใช้ปากกาหรือว่าดินสอ ทำสีดำๆไว้ แล้วก็ฉลุตรงสีดำๆตัวนี้ไว้
อ๋อ
ครับครับ
คือตรงที่เป็นช่องๆใช่ไหมคะอาจารย์คือจะทำเป็นสีทึบไว้เลย
ครับผมครับครับผม ครับสีทึบไปเลย
หลังจากที่ดุลเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็ค่อยมาฉลุทีหลังเนี่ยเหรอคะ
จะฉลุที่หลังครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยการฉลุ ครับผม
อาจารย์มีผลงานไหนที่อยากจะนำ มีอันนี้อันนี้เป็น
อันนี้อันนี้จะเป็นชุด ชุดพระอบครับจะมีจะมีตัวของมันที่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 เราที่ที่ผมตัดที่ดูเมื่อกี้นะครับ
อืม ที่เราเอามาดุลใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับครับตัวนี้มันจะเป็น เป็นการออกแบบอีกในลักษณะหนึ่ง ก็คือเราจะทำให้มันมีมิติ ของความแหลมของของลวดลายอีกทีหนึ่ง
เห็นว่ามันมันมันค่อนข้างจะแปลกตานะคะ
ครับผม
ชิ้นนี้
ซึ่งมันจะแตกต่างจากลายพวกนี้ทั้งหมด แล้วก็การทำเป็น กี่พวกฟักอะไรพวกนี้ มันก็แตกต่างกัน
อืม
ครับ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงกลุ่มชนรุ่นหลังลูกหลานของเราไหมคะเกี่ยวกับศิลปะหัตถกรรมเครื่องเงินค่ะ
ก็ เดี๋ยวนี้มัน โลกมันวิวัฒนาการไปเยอะเนาะ การสื่อสารอะไรมันก็ง่าย แต่อยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือ เสียดายเด็กรุ่นใหม่
ค่ะ
เสียดายเด็กไทยเรานี่แหละ เสียดายจริงๆมัวแต่ไปเล่นพวกคอมพวกโลกโซเชียลเป็นนัก ไปเยอะแต่ไม่ได้มันมองสนใจในส่วนของงานศิลปะพวกนี้
ค่ะ
มากเท่าไหร่
ค่ะ
ก็มันจะมีเฉพาะกลุ่มที่มีความสนใจในด้านพวกศิลปะที่อยากจะจะเรียนใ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 นส่วนนี้นะอยากจะให้เด็กไทยเรานะให้มามุ่งมั่นในการ สืบทอดหรืออะไรพวกนี้ ของงานหัตถกรรมเครื่องเงิน ไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานคือทางประเทศเรานี่จะมีอยู่ทุกภาคเลยนะแต่จะมีการสืบสานต่อยอดกัน
ค่ะ
นาน มาถึงปัจจุบันหรือเปล่า อย่างในกลุ่มของวัดศรีสุพรรณของเราเนี่ยจะมีการเรียนสามร้อยชั่วโมงแปดร้อยชั่วโมง เนี่ยจะเป็นจะเป็นหลักในการ การ ต่อยอดอีกทีหนึ่ง แล้วก็ซึ่งก็มีครูประจำอยู่แล้วพ่อครูแม่ครู ให้ความอนุเคราะห์ช่วยกันสอนช่วยอะไรไป ตัวนี้ก็ อย่างบรรจุเข้าตามของวิไลในวังนี่ก็จะมีหลักสูตรอะไร ก็ถ้าใครเก่งๆทำอะไรก็มีผลงาน เข้าอยู่ตามวังแล้วก็จะได้รับใบจาก องค์ของ พระเทพท่านอย่างนี้ครับผมครับซึ่งพระองค์ท่านก็มีความปรารถนาอยากจะให้
ค่ะ
เยาวชนเรานะของไทยเรานี่มีความศึกษาในด้านศิลปะนี้เยอะขึ้น ครับ
ค่ะยังไงก็ต้องฝากเชิญชวนนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะหรือว่าวัยทำงานหรือว่าทุกกลุ่มวัยนะคะอาจารย์
ครับผมครับ
ที่มีความสนใจอยากจะเรียนรู้ศิลปะหัตถกรรมเครื่องเงินของชาวล้านนาถือว่าเป็นชาวล้านนาก็ว่าได้นะคะ
ได้ทุกกลุ่มวัยเลยครับ ครับผม ครับใช่ครับใช่
ให้มาได้ที่วัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ